Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2025 วันที่ 292 คำพูด พระวจนะของพระเจ้าและถ้อยคำ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สุภาษิตบทที่ 25 ข้อ 11 ถึง 20 เยเรมีย์บทที่ 40 ข้อ 7 ถึงบทที่ 42 ข้อ 22 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 16 เดวิดชูเช่ นักแสดงผู้มีชื่อเสียงจากบทบาทนักสืบปัวโร เล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้ขณะที่เขากำลังนอนแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอเมริกา อยู่ๆ เขาก็เกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะอ่านพระคัมภีร์ เขาหยิบพระคัมภีร์ขององค์กรกีเดียนขึ้นมาอ่าน และเริ่มจากหนังสือพระธรรมกิจการ จดหมายฝากของเปาโล โรม โครินธ์ หลังจากนั้นเขาก็อ่านมาจนถึงพระกิตติคุณ โดยขณะที่กำลังอ่านอยู่นั้นเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ ถ้อยคำที่มีพลังที่สุดเท่าที่เคยถูกเขียนขึ้นมาในโลก คือถ้อยคำที่อยู่ในพระคัมภีร์ ซึ่งถ้อยคำในพระคัมภีร์ที่เราศึกษาด้วยกันในวันนี้ มีด้วยกัน3ประการ ประการแรก คำพูดของเรา ในสุภาษิตบทที่ 25 สอนเราว่า สิ่งที่เราพูดสามารถส่งผลดีหรือผลเสียก็ได้ ถ้อยคำที่พูดถูกกาลเทศะ เหมือนผลแอปเปิลทองคำล้อมด้วยเงิน เมื่อเราพูดถูกที่ถูกเวลา คำพูดนั้นก็งดงามและมีคุณค่า ผู้เขียนสดุดีสอนว่า คำตักเตือนของคนที่มีปัญญาแก่หูที่คอยฟัง ก็เป็นเหมือนห่วงทองคำและเครื่องประดับทองบริสุทธิ์ แม้การรับคำวิจารณ์นั้นอาจเป็นเรื่องยาก แต่เพื่อนที่รักเรามากพอจนกล้าจะตักเตือนเรานั้นมีคุณค่าอย่างยิ่ง และคำพูดผ่านลิ้นของเรานั้นก็มีพลังมาก ดังที่สุภาษิตกล่าวว่าความอดกลั้นอาจชักนำผู้ครอบครองได้ และลิ้นที่อ่อนหวานก็อาจโน้มน้าวใจให้อ่อนลงได้ นอกจากนี้ พระคัมภีร์ยังเตือนให้เราระวังเรื่องการใช้คำพูดของเราด้วย เช่น คำสัญญาลมๆแล้งๆที่ไม่เคยทำตาม ดังที่สุภาษิตบทที่ 25 ข้อ 14 เตือนว่า คนที่อวดว่าจะให้ของกำนัลแต่ไม่ได้ให้ ก็เหมือนเมฆและลมที่ไม่มีฝน หรือการพูดมากเกินไป อย่างเช่น อย่าไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านของเจ้าบ่อยๆ เกรงว่าเขาจะเอือมระอาเจ้า และเกลียดชังเจ้า และการเป็นพยานเท็จที่ทำร้ายผู้อื่น เป็นต้น ประการที่2คือ พระวจนะคำสอนของพระเจ้า ในจดหมายถึงทิโมธี เปาโลเตือนให้เขาระวังคำสอนเทียมเท็จที่แพร่กระจายในคริสตจักร ทิโมธีต้องป้องกันตัวเอง ไม่ให้ถูกหลอกลวง ด้วยการศึกษาความจริงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ที่เปิดเผยให้ ผ่านพระวจนะของพระเจ้าเอง ใน1ทิโมธีบทที่4ข้อ13 เปาโลบอกทิโมธีว่าให้อุทิศเวลาให้กับการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุม ให้กับการเทศนาและสั่งสอน ใน1ทิโมธีบทที่4ข้อ8 เปาโลเน้นย้ำว่าการฝึกฝนในทางของพระเจ้ามีคุณค่ามากกว่าการฝึกฝนทางร่างกาย เขาสอนว่า เพราะถ้าการฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกด้าน เพราะมีพระสัญญาสำหรับชีวิตปัจจุบันและอนาคต และใน1ทิโมธีบทที่4ข้อ16 เปาโลยังกระตุ้นให้ทิโมธีระวังชีวิตและคำสอนของตนอย่างใกล้ชิด โดยสอนทิโมธีว่าให้เอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน จงประพฤติสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ เพราะเมื่อทำอย่างนี้แล้ว ท่านจะสามารถช่วยทั้งตัวท่านและทุกคนที่ฟังท่านให้รอดได้ และประการที่3ก็คือ ถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะ ในเยเรมีเราเห็นถึงความอันตรายของการแสวงหาพระวจนะของพระเจ้า เพียงเพื่อที่จะยืนยันสิ่งที่เราได้คิดหรือตัดสินใจทำไปแล้ว เราเห็นชนชาติอิสราเอลที่เหลือรอดอยู่อยากไปอียิปต์ และต้องการให้เยเรมีนำพระดำรัสของพระเจ้ามาเป็นเครื่องยืนยันสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจ แต่เมื่อเยเรมีมาบอกว่า พระเจ้าตรัสว่าอย่าไปอียิปต์ พวกเขากลับไม่เชื่อฟัง นี่คือบทเรียนสำคัญที่เราต้องแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้าก่อนที่เราจะตัดสินใจ ไม่ใช่หลังจากที่เราได้ตัดสินใจหรือกระทำไปแล้ว พระวจนะของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่ทรงพลังที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเราที่ควรสร้างสรรค์ พระวจนะในพระคัมภีร์ที่เราควรศึกษา หรือการเปิดเผยถ้อยคำของพระเจ้าที่เราควรฟัง ทั้งหมดล้วนมีความสำคัญต่อชีวิตคริสเตียนของเราอย่างยิ่ง ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า คุณปรารถนาที่จะเติบโตขึ้นในการฟังเสียงของพระเจ้า และใช้ถ้อยคำทั้ง3ประการที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ เพื่อเสริมสร้างทั้งตัวคุณเอง และผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่พระองค์ตรัสกับเราผ่านทางพระคัมภีร์ ผ่านทางผู้เผยพระวจนะ และผู้ที่มีหน้าที่สั่งสอน ขอทรงช่วยให้เราฟังพระสุรเสียงของพระองค์อย่างตั้งใจ และเชื่อฟังอย่างจริงจัง ขอบคุณสำหรับฤทธิ์อำนาจของถ้อยคำต่างๆ ที่สามารถนำมาซึ่งพระพร ขอทรงช่วยให้เราได้ฝึกตนในทางของพระองค์ ทุ่มเทในการศึกษาพระคัมภีร์ พูดและใช้ถ้อยคำแต่สิ่งที่ดีงาม และเป็นแบบอย่างในทุกด้านของชีวิต ขอทรงช่วยเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ